بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาปราณีและความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องผู้ติดตามรับชม รายการบ้านคนดีที่รักทุกท่านครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ครั้งนี้ เรายังคงพูดคุยกันต่อเนื่องจากที่ผ่านมานะครับครั้งนี้เรามาคุยกันถึง ซามารอตุตตักวานะครับ ผล ที่น่าจะเกิดขึ้นจากความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาดูนะครับว่า ในอัลกุรอานหรือในอัลหะดีษ นะครับ มีอายะห์ที่ทำให้เราเข้าใจว่าเหล่านี้คือผลดีของความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งมีมากมายเลยทีเดียวนะครับในอัลกุรอาน ประการแรกเลยนะครับ ผลจากการตักวาผลจากความยำเกรงนั่นก็คือ มะฮับบะตุลลอฮิตะอาลา จะได้รับความรักจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่รักทั้งหลายครับความรักจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ นะครับอัลลอฮ์เป็นผู้สร้าง เราเป็นบ่าวตัวเล็กๆเป็นสิ่งถูกสร้างประการหนึ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นการที่อัลลอฮ์จะรักใครสักคนจะรักสิ่งใดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับสำหรับคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับ อายะห์กุรอานทำให้เราเข้าใจว่าเขาจะเป็นที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะทรงรักเขาอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บะลามันเอาฟาบิอะฮดิฮิวัตตะกาฟะอินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุตตะกีน มิได้เป็นเช่นนั้นไม่ ผู้ที่ ทำให้ครบถ้วนสมบูรณ์ซึ่งคำมั่นสัญญาของเขา และยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแท้จริงอัลลอฮ์ทรงรักผู้ที่มีความยำเกรงทั้งหลาย นะครับเป็นอายะที่เจ็ดสิบหกในซูเราะห์อาลอิมรอนนะครับ ประการที่สองนะครับ เราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ จะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ ในขณะที่มีชีวิตอยู่และก็หลังจากตายไปแล้วได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สองนี่ก็สำคัญไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง ชีวิตของเราเนี่ยถ้าขาดความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วแล้วก็ เรา ไม่ใช่แค่เพียงอยู่ลำบากนะครับเราอยู่ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าขาดความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย นะครับ อย่างน้อยแล้วเราอยู่ลำบากมากเลย นะครับ ดังนั้น ผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์ นะครับยืนยันไว้เลยนะครับว่า ด้วยอายะห์กุรอานทำให้เราเข้าใจว่า เขาจะได้รับความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะฮาซากิตาบุนอันซัลนาฮุมุบารักุนฟัตตะบิอูฮุวัตตะกู ฟัตตะบิอูฮุวัตตะกูละอัลละกุมตุรฮะมูน และนี่คือคัมภีร์ซึ่งเราได้ประทานมันลงมา อันเป็นคัมภีร์ที่มีความบารอกะห์มีความจำเริญอย่างยิ่ง ดังนั้นสู่เจ้าทั้งหลายจงปฏิบัติตามเถิด ตามคัมภีร์ของพระองค์ และก็จงยำเกรงต่อพระองค์เถิด เพื่อสู่เจ้าจะได้รับความเมตตา ก็เป็นอายะที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า จากซูเราะห์อันอันอามนะครับ ประการที่สามนะครับพี่น้อง ซะบะบุนลิอานิลลาฮิ วะนัศริฮิวะตะยีดิฮิ เป็นเหตุให้ได้รับความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ได้รับการสนับสนุนจากพระองค์ ความยำเกรงนี่แหละครับพี่น้องอัตตักวาเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญ ทำให้เราได้รับความช่วยเหลือ ได้รับการ สนับสนุน จากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนัลลอฮะมะอัลลซีนัตตะกอ วัลลซีนะฮุมมุฮซินูน แท้จริงอัลลอฮ์ทรงอยู่พร้อมเคียงข้างกับบรรดาผู้ที่มีความยำเกรง และบรรดาผู้ที่ทำดีทั้งหลาย เป็น อายะที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจากซูเราะห์อันนะฮ์นะครับ ประการที่สามนี้ก็สำคัญไม่น้อยเลยนะครับพี่น้อง เราจะได้รับการสนับสนุนได้รับความช่วยเหลือ นะครับใกล้ชิดกับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ด้วยเหตุแห่งความตักวายำเกรงต่อพระองค์นะครับ จริงแล้วอายะกุรอานที่พูดถึงเรื่องเหล่านี้มีมากมายแต่ว่าผมคิดว่าก็คงเพียงพอเพียงสักหนึ่งอายะก็เป็นการเพียงพอแล้วนะครับประการที่สี่นะครับ ฮุสนุลคออิฟี วะอามานุฮูมินกุลลิมายะคอฟุวะยะฮซรมินซูอินวะมักรูฮินฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ นั่นก็คือจะเป็นการปกป้องคุ้มครอง นะครับ ผู้ที่มีความ เกรงกลัว และเป็นความปลอดภัยแก่เขา จากทุกสิ่งที่เขาหวาดกลัวและทุกสิ่งที่เขาระมัดระวัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เรื่องที่เลวร้าย หรือสิ่งที่เราไม่ชอบ นะครับทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ ประการนี้ก็สำคัญไม่น้อยเลยนะครับพี่น้อง ชีวิตของคนเราเนี่ยเราเรามักจะเผชิญกับเรื่องเลวๆเรื่องเลวร้ายเรื่องที่ไม่พึงประสงค์เรื่องที่เราไม่อยากจะให้เกิดเรื่องที่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราไม่สบายใจเรารู้สึกหงุดหงิดเราไม่ชอบสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนะครับ ด้วยความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะได้รับการปกป้องได้รับการคุ้มครองทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์เลยนะครับ ยาบะนีอาดัมอิมมายะติยันนะกุมรุซุลุมมินกุมยะกุซูนอะลัยกุมอายาตี فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون โอ้ลูกหลานอาดัมเอ๋ย หากรอซูล หากบรรดารอซูลจากพวกท่านเนี่ย ได้มาอย่างพวกท่าน ซึ่ง เขา ถ่ายทอดเขาได้เล่า อายะห์ต่างๆของฉัน ให้พวกท่านทราบ ดังนั้น ใครยำเกรงและก็ปรับปรุงให้ดีขึ้น ก็จะไม่มีความกลัวใดๆสำหรับเขา และเขาก็จะไม่โศกเศร้าเสียใจ อัลลอฮฺอักบัรพี่น้องที่รักทั้งหลายครับเห็นไหมครับ ความยำเกรง นะครับมีผลทำให้ เราไม่ต้องกลัวเพราะอัลลอฮ์จะช่วยคุ้มครอง ไม่ต้องโศกเศร้าเสียใจ เพราะอัลลอฮ์จะดูแลเราอยู่ นะครับนี่คือ ผลแห่งความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอายะห์ที่สามสิบห้าจากซูเราะห์ อัลอาราฟ ประการที่ห้านะครับ ตะบะอะซุฟิลกัลบิอันนูร วะตักวะตุกวี บะซีเราะตุฮูฟะยุมัยยิซุ บัยนะมายันฟะอุฮุวะมายะดุรุฮู ความยำเกรงนี่นะครับจะทำให้เกิดมีแสงสว่างในหัวใจของเขา และจะทำให้ สายตาการมองของเขาเนี่ย เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น เข้มแข็งจนถึงขนาดว่าเขาสามารถที่จะแยกแยะว่า อะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษแก่เขา อะไรดีอะไรชั่วเขาสามารถที่จะแยกแยะได้ สังคมทุกวันนี้ โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มเยาวชนนะครับเห็นไหมครับบางทีแยก เขาแยกไม่ออกว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรประโยชน์อะไรโทษ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับด้วยความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เราจะทำให้เรามีสิ่งแยกแยะได้อย่างชัดเจน ยาอายุฮัลลซีนะอามานูอินตัตตะกุลลอฮ์ อินตัตตะกุลลอฮะยะญะอัลละกุมฟุรกานันวะยุกัฟฟิรอันกุมซัยยิอาติกุม วะยัฆฟิรละกุมวัลลอฮุซุลฟัฎลิลอะซีม โอบรรดาผู้ที่มีอีหม่านศรัทธาทั้งหลายเอ๋ย หากสู่เจ้าทั้งหลายยำเกรงต่ออัลลอฮ์ แน่นอนพระองค์จะทำให้มีฟุรุกอนมีสิ่งแยกแยะมีสิ่งแบ่งแยกระหว่างดีระหว่างชั่วระหว่างคุณกับโทษอัลลอฮ์จะสร้างให้มีแก่พวกท่าน และแน่นอนพระองค์จะปลดเปลื้องจะลบล้าง ความผิดสิ่งเลวๆทั้งหลายออกไปจากพวกท่านอัลลอฮฺอักบัรยิ่งใหญ่มากเลยครับและที่สำคัญอัลลอฮ์ยืนยันไว้ว่าและแน่นอนพระองค์จะอภัยให้กับพวกท่าน และอัลลอฮ์นั้นคือผู้ทรง มีผู้ทรงมีความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ ครับเป็นอายะที่ยี่สิบเก้าซูเราะห์อัลอันฟาลพี่น้องที่รักทั้งหลายครับครั้งนี้เราคงได้ห้าประการ ที่เป็นผลดี จากการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะครับ หรือรู้สักประการหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นประการที่หนึ่ง ได้รับความรักจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้ก็ยิ่งใหญ่แล้วนะครับพี่น้อง ผลจากความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นที่รักของอัลลอฮ์ ได้รับความเมตตาได้รับความกรุณาจากพระองค์ ผมคิดว่าแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับคนดีของอัลลอฮ์ สำหรับการที่จะเป็นคนดีของพระองค์ น่าจะเป็นสิ่งที่กระตุ้นทำให้เรามีความรู้สึกว่า เราจะต้องยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดเวลาและมากๆมากยิ่งขึ้นนะครับครับในครั้งนี้ก็คงจะจบด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับเราคงจะได้มาพูดคุยกันอีกในครั้งต่อๆไปวะบิลลาฮิตอฟิก วัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์